การปฐมพยาบาลการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา สาระการเรียนรู้ 1. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา 2. สาเหตุของการบาดเจ็บจากการกีฬา 3. หลักสำคัญในการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บ 4. หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหลังการได้รับบาดเจ็บทางการกีฬา 5. การปฐมพยาบาลการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา 6. การป้องกันการบาดเจ็บทางการกีฬาที่มาจากตัวผู้เล่น 1. ความหมายของการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา หมายถึง การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นกีฬา หรืออาจเกิดขึ้นหลังการเล่นกีฬาก็ได้ ซึ่งมีผลมาจากในระหว่างการเล่นกีฬา การจำแนกการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา 1. การบาดเจ็บที่เกิดจากภยันตราย 2. การบาดเจ็บที่เกิดจากการใช้งานมากเกินไป สาเหตุจากตัวนักกีฬา สาเหตุภายนอก ระดับความรุนแรงของการบาดเจ็บ การบาดเจ็บเล็กน้อย การบาดเจ็บรุนแรงปานกลาง การบาดเจ็บรุนแรงมาก การบาดเจ็บที่เป็นอันตรายต่อชีวิต 2. สาเหตุของการบาดเจ็บทางการกีฬา สาเหตุภายใน 1. ความไม่เหมาะสมของรูปร่าง หรือโครงสร้างของร่างกายกับการเล่นกีฬาประเภทนั้นๆ 2. ความไม่สมบูรณ์ของร่างกาย 3. การได้รับบาดเจ็บจากในอดีตระหว่างการแข่งขัน 4. สภาพจิตใจที่ไม่พร้อมหรือขาดสมาธิ 5. ไม่มีการอบอุ่นร่างกายหรือเตรียมร่างกาย เช่น ยืดกล้ามเนื้อไม่เพียงพอ 6. ความเหนื่อยล้าของนักกีฬา 7. เทคนิคและวิธีการเล่นของนักกีฬาแต่ละคน สาเหตุภายนอก 1. ความบกพร่องของสถานที่ที่ใช้ในการแข่งขัน และอุปกรณ์การเล่น 2. อุณหภูมิ ความชื้น สภาพอากาศ 3. เครื่องแต่งกายที่ไม่เหมาะสมกับรูปร่าง 4. การเล่นของคู่แข่งขัน 5. การเร่งเร้าจากคนเชียร์ 6. ผู้ตัดสินตามเกมไม่ทัน 7. ลักษณะเฉพาะของกีฬาประเภทนั้นๆ ซึ่งรวมถึงกติกาการแข่งขันด้วย 3. หลักสำคัญในการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บ 1. อย่าตื่นเต้นหรือตกใจ พยายามตั้งสติให้มั่นเพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้อง 2. รีบให้การปฐมพยาบาลต่อการบาดเจ็บที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตก่อนอื่นโดยเร็ว 3. ให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนอนราบและเอียงศีรษะไปข้างใดข้างหนึ่ง 4. ถ้ามีผู้บาดเจ็บหลายรายให้พิจารณาดูความสำคัญ ว่ารายใดควรได้รับการปฐมพยาบาลก่อน 5. ทำการปฐมพยาบาลอย่างนุ่มนวลและรวดเร็วด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ที่สะอาด 6. ปลดเปลื้องเครื่องนุ่งห่มที่ทำให้การปฐมพยาบาลทำได้ไม่สะดวก หรืออาจรัดแน่นเกินไป แล้วใช้ผ้าคลุมหรือห่มแทนเพื่อความอบอุ่น 7. อย่าให้น้ำ อาหาร หรือยาแก่ผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บที่ช่องท้อง หรือหมดสติ เพราะอาจจะทำให้อาเจียน สำลัก ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงยิ่งขึ้น 8. ไม่ควรให้ยาแก้ปวดแก่ผู้ที่ได้รับการกระทบกระเทือนที่สมอง เพราะจะทำให้บดบังอาการทางสมอง 9. ก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องให้การปฐมพยาบาลให้เรียบร้อยก่อนทุกครั้ง 10. การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องทำให้ถูกต้องตามลักษณะการบาดเจ็บนั้นๆ 4. หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหลังการได้รับบาดเจ็บทางการกีฬา การปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้อง เหมาะสม และรอบคอบ จะทำให้ผู้บาดเจ็บลดความรุนแรง ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ลดอัตราเสี่ยงต่อความพิการหรือเสียชีวิตได้ นอกจากนี้ยังทุเลาความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานด้วย การช่วยชีวิตเบื้องต้น ขั้นตอนที่ 1 การตรวจสอบ โดยการเขย่าไหล่แล้วเรียก ถ้าไม่รู้ตัวให้คลำชีพจรบริเวณคอ ข้างๆหลอดลม และก้มลงไปฟังเสียงหรือสัมผัสลมหายใจจากผู้ป่วย ขั้นตอนที่ 2 การเรียกรถพยาบาลและผู้ช่วย เรียกคนบริเวณใกล้เคียงให้มาช่วย หรือให้โทรศัพท์เรียกรถพยาบาล ขั้นตอนที่ 3 การจัดท่าผู้ป่วย โดยการจัดให้นอนอยู่ในท่าตะแคง กึ่งคว่ำ เพื่อให้เสมหะหรือสิ่งแปลกปลอมในปากและคอไหลออกมาได้สะดวก จากนั้นจึงจัดท่าให้นอนหงาย ขั้นตอนที่ 4 การเปิดทางเดินหายใจ โดยใช้มือหนึ่งดันหน้าผากไปด้านหลัง ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางของอีกมือหนึ่งเชยคางหรือจับฟันล่างและคางเชิดขึ้น ขั้นตอนที่ 5 การช่วยหายใจแบบปากประกบปาก เป่าลมเข้าปากผู้ป่วย2ครั้งติดต่อกัน โดยจะเห็นหน้าอกผู้ป่วยขยายออก ขั้นตอนที่ 6 การปั๊มหัวใจ เป็นการกดหน้าอกเพื่อให้เลือดออกจากหัวใจไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ โดยวางมือบนตรงกลางหน้าอกส่วนล่างของผู้ป่วย โดยมือทั้งสองข้างซ้อนกัน และเหยียดแขนตรง ปั๊มหัวใจประมาณ 15 ครั้ง ต่อการหายใจ 2 ครั้ง การจัดการเกี่ยวกับบาดแผลที่สนามแข่งขัน สิ่งที่ควรปฏิบัติทันทีเมื่อพบว่ามีแผลเปิด คือ ใช้ผ้าก๊อซสะอาดปิดแผล ถ้าแผลมีเลือดออกมากตลอดเวลา ใช้ผ้ายืดพันให้แน่นเพื่อห้ามเลือด ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบๆแผล เริ่มจากด้านในที่ใกล้แผล วนออกด้านนอก โดยไม่ซ้ำที่เดิม หลัก RICE คำว่า RICE เป็นคำที่รวมเอาพยัญชนะต้นของคำภาษาอังกฤษ 4 คำ R เท่ากับ Rest เป็นการหยุดพักการใช้งานของอวัยวะ หรือบริเวณที่บาดเจ็บ หรือให้หยุดการแข่งขัน I เท่ากับ Ice เป็นการใช้ความเย็นหรือน้ำแข็งประคบส่วนที่ได้รับบาดเจ็บ C Compression เป็นการพันกระชับส่วนที่บาดเจ็บไม่ให้บวมเพิ่มมากขึ้น โดยอาจจะพันร่วมกับการประคบน้ำแข็งด้วยได้ E Elevation เป็นการยกขาให้สูงกว่าระดับหัวใจ การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากสนามการแข่งขัน วิธีที่ 1 การช่วยพยุง วิธีที่ 2 การช่วยอุ้ม วิธีที่ 3 การใช้เปล 5. การปฐมพยาบาลการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา 1. ตะคริว เกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ให้ปฐมพยาบาลโดยการคลายกล้ามเนื้อด้วยการใช้กำลังยืดกล้ามเนื้อ 2. ฟกช้ำ เกิดจากการถูกกระแทกโดยของที่ไม่มีคม หรือทำให้เลือดออกในชั้นใต้ผิวหนัง หรือกล้ามเนื้อ ให้ปฐมพยาบาลโดยใช้ความเย็นประคบบริเวณที่ฟกช้ำนั้น 3. เคล็ด แพลง เป็นการบาดเจ็บที่เกิดตามข้อต่างๆ ใช้น้ำแข็งห่อด้วยผ้า ประคบบริเวณดังกล่าวประมาณ 15-20 นาที 3-5 ครั้งต่อวัน 4. เป็นลม ให้ปฐมพยาบาลโดยให้ผู้ป่วยนอนราบ ไม่ต้องหนุนศีรษะ อาจช่วยด้วยการยกปลายเท้าให้สูงขึ้น หาสำลีชุบแอมโมเนียให้ดมโดยแกว่งไปมาเหนือจมูก 5. กล้ามเนื้อฉีก เกิดจากการยืดตัวมากเกินไปของกล้ามเนื้อ จนทำให้มีการขาดของเส้นใยกล้ามเนื้อ ใช้ความเย็นประคบใน 24 ชั่วโมงแรก และอาจใช้ผ้ายืดรัดกล้ามเนื้อไว้ 6. ข้อเคลื่อนหลุด เกิดจากหัวกระดูกหลุดออกจากที่เคยอยู่ อาจเนื่องจากเยื่อหุ้มข้อขาดหรือถูกยืดเกินไป อย่าให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวบริเวณนั้น ให้ยึดส่วนที่หลุดไว้ แล้วไปพบแพทย์อย่างระมัดระวัง 7. กระดูกหัก เกิดจากกระดูกชิ้นยาวหักออกจากกัน เคลื่อนย้ายทำแบบเดียวกับข้อเคลื่อน แต่ถ้ามีกระดูกทิ่มออกมานอกเนื้อ ต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าเลือดออกมากให้ห้ามเลือดก่อน 8. หมดสติ มักเกิดจากศีรษะถูกกระแทก จมน้ำ มีอาการไม่รู้สึกตัว ให้ปฐมพยาบาลโดยให้ผู้ป่วยนอนราบ หากลิ้นตกไปอุดหลอดลม ให้ใช้ผ้าจับลิ้น ดึงออกมา แล้วนำส่งแพทย์ 6. การป้องกันการบาดเจ็บทางการกีฬาที่มาจากตัวผู้เล่น 1. การตรวจร่างกาย เพื่อหาความผิดปกติของโครงสร้างของร่างกาย ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บที่รุนแรง หรือเรื้อรังให้กับนักกีฬาได้ และสามารถที่จะหาวิธีแก้ไขข้อบกพร่องของระบบต่างๆก่อนการเล่นกีฬาได้ 2. โปรแกรมการฝึก ผู้ที่ต้องการจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา จะต้องได้รับการฝึกขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของร่างกายก่อน หากเร่งฝึกหนักเกินไป เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย 3. การฝึกทักษะการเล่นกีฬา สาเหตุมาจากความไม่เข้าใจวิธีการที่ถูกต้องในการเล่นกีฬาประเภทนั้นๆ ดังนั้น นักกีฬาควรต้องหาวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ โดยการศึกษาวิธีหรือเทคนิคการเล่นที่ถูกต้องและปลอดภัย จึงจะช่วยลดการบาดเจ็บได้ 4. การสร้างจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัย ผู้เรียนควรต้องศึกษาความปลอดภัยควบคู่กับทักษะการเล่นกีฬาชนิดต่างๆ ที่เสี่ยงต่ออุบัติเหตุร้ายแรง ดังนั้น การสร้างจิตสำนึกในเรื่องความปลอดภัยในการเล่นกีฬา จึงช่วยลดการบาดเจ็บตั้งแต่เล็กน้อย จนถึงพิการและเสียชีวิตได้ 5. การอบอุ่นร่างกาย การอบอุ่นร่างกายมีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นการป้องกันความตึงเครียดและการฉีกขาดของกล้ามเนื้อ หรือเป็นการปรับอุณหภูมิภายในร่างกาย สามารถป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆได้ สรุปสาระสำคัญ การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา หมายถึง การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นกีฬา หรืออาจเกิดขึ้นหลังการเล่นกีฬาก็ได้ โดยการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา แบ่งออกเป็น2ประเภท คือ การบาดเจ็บที่เกิดจากภยันตราย และการบาดเจ็บที่เกิดจากการใช้งานมากไป ความรุนแรงของการบาดเจ็บสามารถแบ่งได้4ระดับ ประกอบด้วย ระดับการบาดเจ็บเล็กน้อย เช่น การมีแผลถลอก ผิวหนังฉีกขาด มีอาการตะคริว ระดับการบาดเจ็บรุนแรงปานกลาง เช่น เอ็นยึดข้อมีการฉีกขาดบางส่วน ส่วนที่ได้รับบาดเจ็บบวม ระดับการบาดเจ็บรุนแรงมาก เช่น มีกระดูกหักหรือข้อเคลื่อน มีการเสียรูปของอวัยวะ และมีการปวดอย่างมาก และระดับการบาดเจ็บที่เป็นอันตรายต่อชีวิต เช่น มีการบาดเจ็บที่รุนแรงต่อบริเวณลำคอหรือศีรษะ มีอาการหมดสติ ซึ่งสาเหตุของการบาดเจ็บทางการกีฬา เกิดได้จากทั้งสาเหตุภายในและสาเหตุภายนอก ผู้เรียนควรยึดถือหลักสำคัญในการปฐมพยาบาล คือ อย่าตื่นเต้นหรือตกใจ รีบให้การปฐมพยาบาลต่อการบาดเจ็บที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตก่อนอื่นโดยเร็ว ให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนอนราบ และเอียงศีรษะไปข้างใดข้างหนึ่ง ถ้ามีผู้บาดเจ็บหลายๆรายพร้อมกัน ให้พิจารณาความสำคัญ ว่ารายใดควรได้รับการปฐมพยาบาลก่อน ทำการปฐมพยาบาลอย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ที่สะอาด ปลดเปลื้องเครื่องนุ่มห่มที่ทำให้การปฐมพยาบาลทำได้ไม่สะดวก หรืออาจรัดแน่นเกินไป อย่าให้น้ำ อาหาร หรือยาแก่ผู้ป่วย ไม่ควรให้ยาแก้ปวดแก่ผู้ป่วยที่ได้รับการกระทบกระเทือนที่สมอง ก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องให้การปฐมพยาบาลให้เรียบร้อยก่อนทุกครั้ง และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องทำให้ถูกต้องตามลักษณะการบาดเจ็บนั้นๆ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นหลังการได้รับบาดเจ็บทางการกีฬา ประกอบด้วย การช่วยชีวิตเบื้องต้น การจัดการเกี่ยวกับบาดแผล หลัก RICE และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากสนามการแข่งขัน ทั้งนี้การบาดเจ็บจะเกิดได้ยากขึ้น หากผู้เรียนมีการป้องกันการบาดเจ็บ โดยหมั่นตรวจร่างกาย จัดโปรแกรมการฝึกที่ถูกต้อง เรียนรู้การฝึกทักษะการเล่นกีฬาที่ถูกต้อง สร้างจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยให้กับตนเองอย่างสม่ำเสมอ และต้องไม่ลืมที่จะอบอุ่นร่างกายก่อนเสมอ